ดื่มเหล้าทำให้คนซู่ซ่า เก่งกล้าไม่เกรงใจใคร เห็นช้างตัวเล็กเท่าหนู เห็นงูเห่าเป็นปลาไหล ยามเมาเสือลายพาดกลอน ยามนอนเหมือนดั่งลิงไพร ดื่มเหล้าทำให้คนชื่นมื่น เดินมึนไม่สนใจใคร ทางหลวงมันดั่งทางมอญ ขับรถเซมาเซไป ถนนนี้เป็นของข้า ข้ามาหลบให้ไกลไกล เหล้าใครว่าไม่ดี พวกหมอก็มีรายได้ รัฐเก็บภาษีอากร การขายเหล้าเบียร์ใช่ไหม คนเมาเต็มบ้านเต็มเมือง แล้วท่านจะมาโทษใคร กินเหล้าทำให้เป็นผีบ้า พูดจาแม้กับเสาไฟ เมามาให้หมาเลียวา เมาครานอายหลานมันไหม เลิกเหล้าผมยินดีด้วย ผมขอให้รวยทันใจ เหล้าใครว่าไม่ดี พวกหมอก็มีรายได้ รัฐเก็บภาษีอากร การขายเหล้าเบียร์ใช่ไหม คนเมาเต็มบ้านเต็มเมือง แล้วท่านจะมาโทษใคร กินเหล้าทำให้เป็นผีบ้า พูดจาแม้กับเสาไฟ เมามาให้หมาเลียวา เมาครานอายหลานมันไหม เลิกเหล้าผมยินดีด้วย ผมขอให้รวยทันใจ